สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับ microphone จาก EARTHWORKS นะครับผม นี่คือไมค์ประเภท MEASUREMENT นะครับ เป็นไมค์วัดจูนเสียง อันนี้เป็นรุ่น เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ ไมค์ MEASUREMENT นะครับ คือ EARTHWORKS นี่เขาจะโด่งดังมาจากพวกไมค์ MEASUREMENT นี่มาก่อนนะครับ เป็นไมค์วัดจูนเสียงนะครับกับรุ่น เอ็ม สามสิบ นี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ห้า เฮิรตซ์ถึง สามสิบ เค เฮิรตซ์นะครับ นี่แหละครับ EARTHWORKS เอ็ม สามสิบ นะครับ เป็นภาครับแบบ Omnidirectional Polar Pattern นะครับผม นี่เรามาทดสอบก่อนจะส่งมอบลูกค้านี่ครับมีใบ Certificate มาให้ด้วยนะครับ ว่าได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ สินค้า EARTHWORKS นะครับผมเดี๋ยวลองลองดูครับว่าสินค้าใช้ได้นะครับผมเชิญพี่เอ็มครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ใช่ครับมันเป็นไมค์วัดจูนเสียงนะครับ เพื่อตกเอ่อสำหรับงานติดตั้งอะไรเงี้ยที่ต้องการความแม่นยำสูงๆนะครับ ก็เป็นตัวนี้ เอ็ม สามสิบ จาก EARTHWORKS นะครับ body เป็นสแตนเลสอย่างนี้เลยครับ สวยงามมากนะครับ เอ็ม ห้าสิบ แล้วก็มีนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ที่สินค้าที่ร้าน EARTHWORKS เราก็มีให้ มาลองมาชมกันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตเรานะครับ EARTHWORKS เอ็ม สามสิบ นะครับ ทดสอบแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวส่งมอบให้ลูกค้าเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ